สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอาเล็กธีรเดชนะครับ มากับคู่จิ้นคนใหม่ฮะศรีริต้าเจนเซ่น
อุ๊ย คู่จิ้นของอเล็กเนี่ย ไม่ใช่จอยลิลานีเหรอคะ
เอ่อผมว่าเราเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะฮะ วันนี้เรามาโปรโมทละครเรื่องทางเดินแห่งรักฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย พี่หน่อยบุษกรกับพี่เคนธีรเดชกำลังจ้องอยู่หน้าจอนะฮะ
โอ้โห ผู้จัดจ้องหน้าจอขนาดเนี้ยลิต้าสู้สุดชีวิตเลยค่ะ
โอ้โห
<laughs> วันนี้นะคะลิต้ามาทำหน้าที่พิธีกรให้กับรายการสีสันบันเทิงค่ะ เพื่อโปรโมทละครเรื่องทางเดินแห่งรักค่ะ
แหมต้องยืนบังหน้าด้วยนะฮะ พอรู้ว่าผู้จัดดูอยู่หน่อยเนี่ย เอาใจใหญ่เลย ส่วนผมนี่ไม่มีเจตนาแอบแฝงเลยครับ ผมมาตรงนี้เนี่ยเพื่อคุณผู้ชมที่ผมรักทุกคนก็แค่นั้นเองฮะ
แน่ใจนะ ว่าไม่มีอะไรแอบแฝงอะ
ไม่มีฮะ ไม่มี คือคือผมก็แค่อยากจะให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยติดตามละครทางเดินแห่งรักของเราทุกฉากทุกตอนแค่นั้นเอง
นั่นไง ไม่ค่อยโลภเลยนะคะลิตาก็เหมือนกันค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามทุกฉากทุกตอนของละครเรื่องทางเดินแห่งรักเลยนะคะ
น่ารักเชียว
<laughs> เอาละค่ะ เรามา warm up กันกับสกู๊ปชิ้นนี้เลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปดูกันเลยครับ
ขึ้นชื่อว่างานละครของผู้จัดหน่อยบุษกรแล้วต้องระดมพระนางระดับซุปตาเต็มจอ เรื่องล่าสุดทางเดินแห่งรักก็รัวกันสี่คู่แน่นๆ ถ่ายทอดมิตรภาพของสี่เพื่อนสาวศศิอ้อมซันและเจน พี่หน่อยคว้าเพื่อนซีนางเอกสวยขั้นเทพ มิวลลิตา กลับมาโปรยเสน่ห์ให้แฟนๆหายคิดถึงอีกครั้ง ในบทศศิแม่บ้านลูกสอง จับคู่พระเอกหน้าคมอูธนากร สามีจอมเจ้าชู้ ดูแลเมียคืองานหลัก เลี้ยงดูสาวๆคืองานรอง ซึ่งพี่อูแสดงได้พลิ้วปลาไหลตัวพ่ออย่างคาดไม่ถึง ทั้งหน้าตาท่าทาง จนพี่หมิวยังฮากลายเป็นคู่ขาที่เคมีเข้ากัน ทั้งๆที่เพิ่งโคจรมาประกบกันเรื่องแรกนี่ล่ะค่ะ
เรื่องสามีซุกซนมาก ชอบทำอะไรหลายอย่างที่คิดไม่ถึง แล้วก็จับได้
ของเราเนี่ยเป็นคู่ที่มีครอบครัวแล้วก็จะสะท้อนปัญหา คนที่มีครอบครัวนะครับว่าจะอยู่ด้วยกันยังไงปัญหาที่เกิดขึ้นทุกอย่างจะสามารถผ่านพ้นไปด้วยคำว่าให้อภัย
อีกสามคู่น่าจิ้น วิกกี้สุนิสาเป็นอ้อม บอกก่อนหนังสือสุดมั่น กับคุณหมอวินน็อตวรริศเรื่องนี้หนุ่มน็อตหล่อเนียบสุดๆ เป็นคู่แต่งงานที่มีภารกิจสำคัญ เพื่อสืบเผ่าพันธุ์แห่งมวลมนุษยชาติ สาววิกกี้ฮาทุกครั้งที่เข้าฉากร่วมหอลงโรงกับน็อต เรียกว่าบทน่ารักจนเกิดแรงบันดาลใจ อยากมีทายาทนอกจอขึ้นมาเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งคู่น่าลุ้นสวยนางฟ้าศรีริต้า ในบทซันสาวโสดบ้างาน กับวุฒิเจ้าเสน่ห์อเล็กธีรเดชทั้งคู่แอบรักกันแต่ไม่ยอมบอกกัน เพราะต่างก็กลัวผิดหวัง ดูแล้วจิ้นกัดหมอนฟันหลุดคาปากแน่ๆ และอีกคู่ชุลมุน บัววันสิริในบทเจน สาวนักช็อป คลั่งโลกโซเชียล กับสองหนุ่มป๊อปถากูลหนุ่มที่ทำงาน กับหน่องธนาชายในฝันลูกชายเจ้าของบริษัท เป็นตัวแทนชีวิตคนรุ่นใหม่
เป็นเรื่องราวของสี่สาวแล้วก็สี่เรื่องราวสี่วัยอะไรแบบนี้ค่ะ คู่ของลิต้านะคะก็จะเป็น คนที่เป็นสาวออฟฟิศค่ะ ยังไม่มีแฟนนะคะ แต่ว่าแอบไปชอบผู้ชายคนที่มีเจ้าของแล้ว แล้วก็เขากำลังจะแต่งงาน แล้วเราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะแย่งเขามา ก็แบบไม่ใช่คนร้ายนะคะ คนดีค่ะ ส่วนวิกกี้ก็จะเป็น
ก็เป็นเป็น newlywed ค่ะก็คือเพิ่งแต่งงานแล้วก็รู้สึกว่าถูกรอบข้างคนรอบข้างกดดันนิดนึงเรื่องเรื่องการที่จะมีลูกแล้วก็พยายามทุกวิถีทางพยายามที่จะรักษาสุขภาพนะคะเล่นโยคะออกกำลังกายไปหาหมอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะเป็นคนที่ค่อนข้าง
ค่ะ ค่ะ
หมกมุ่นอยู่กับการที่จะทำให้ตัวเองท้อง
สำหรับบัวบัวเล่นคู่กับพี่ป๊อปค่ะ คือ ของบัวจะเป็นเหมือนคู่รักวัยรุ่นค่ะ คือเราก็จะแบบพ่อพ่อแง่แม่งอนจะมี หนุ่มไฮโซเข้ามาทำให้เราแบบเคลิบเคลิ้มหลงไหล เพราะว่าเราแบบบ้าวัตถุนิยมอยู่แล้ว เราพอเจอผู้ชายแบบนี้เราก็เลยแบบอุ๊ยชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดนใจผู้หญิงแน่นอนเพราะเป็นเรื่องราวที่จับต้องได้เลยค่ะ
แต่ละคนก็อาจจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงแต่ละแบบไปค่ะ
ค่ะ อืม
ยังมีเรื่องราวความรักของกลุ่มคน
หลายๆแบบ
หลาย ๆ แบบนะครับความรักที่แตกต่างกันออกไปในเชื่อว่าคงจะคล้าย ๆ กับ หลาย ๆ คนในยุคสมัยนี้นะครับ ความรักที่ มีหลายเรื่องนะทั้งผู้ชายเจ้าชู้
ครับ ใช่
คนที่แอบรักกันแต่ว่าไม่เคยบอกกัน
ครับผม
ผู้ชายกวนๆจีบหญิงนะฮะแล้วก็หรือครอบครัวที่รักกันอย่างอบอุ่นแต่ว่ามีการผิดพลาดบ้างเนี่ยครับผม
ครับผม ครับ ก็สี่คู่สี่รสชาตินะครับแล้วก็จะแบบมีเรื่องราวที่สอนแล้วก็สะท้อนหลายๆอย่างของสังคมออกมานะฮะแล้วก็สามารถผมคิดว่าผู้ผู้ชมที่ดูฮะน่าจะชอบครับผม
เรื่องนี้พี่เคนธีรเดชไม่ได้เล่นนะครับ ก็มีอเล็กธีรเดชเล่นครับยังไงให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
แต่ละคู่ต่างมีความรักเป็นแรงขับเคลื่อนสอดคล้องกัน โดยพี่หน่อยยังระดมยอดฝีมือทั้งเจนสุดา เอ็มอภินันท์นกรัชนก จินนี่ พี่ต่ายเพ็ญพัก วุฒิสุรินทร์มาร่วมกันแสดงพลังบนทางเดินแห่งรัก เป็นละครสวยงามเหมือนความรักของผู้จัด พี่หน่อยกับหนุ่มเคเลยล่ะค่ะ
ฝากละครเรื่องทางเดินแห่งรักนะคะ ก็ติดตามได้ทางช่องสามค่ะ รับรองค่ะว่าเป็นละครรักที่ดูแล้วมีความสุขค่ะ
ว้าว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 
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
คือดูแล้วเนี่ยต้องพูดได้คำเดียวเลยว่าตัวละครที่ชื่อวุฒเนี่ยไม่ทราบว่าใครเล่นกันนะคือหล่อเท่เนียบ smart ครบเลย
ตัวละครที่ชื่อซันก็เหมือนกันนะคะ สวยสุดๆไปเลยค่ะ โหเริ่มเรียนละพวกเรานี่หลงตัวเองใช่เล่นเลยนะคะคุณผู้ชม
จริงๆฮะผมว่าไม่ใช่เล่นนะฮะเยอะเลยครับเอาเป็นว่าตอนนี้พวกเรานะขอไปสงบสติอารมณ์หายเห่อะละครตัวเองแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับข่าวสนุกๆอีกเพียบเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงหน้าค่ะ
อ่ากลับมาเบรกนี้นะครับ ได้ข่าวว่าริต้าเนี่ยภูมิใจนำเสนอมาก ๆ เลย
ถูกต้องค่ะ เมื่อวานนี้นะคะริต้าได้มาแจกลายเซ็นบนปฏิทินให้กับแฟนๆ ช่อง สาม นะคะริต้ายังประทับใจไม่รู้ลืมเลยค่ะ
อ่า
แล้ววันนี้นะคะ มีคู่จิ้น เอ็น วาย น้องณเดชน์กับน้องญาญ่านะคะ มาแจกลายเซ็น เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะ sweet จะฟิน จะจิ้นขนาดไหนเนี่ย
อืมงั้นอย่ารอช้าครับ
ค่ะ
ไปชมกันเลยฮะ
ไปชมเลยค่ะ
ปิดเทศกาลเซ็นปฏิทินดาราวันสุดท้ายแล้ววันนี้ บรรดาแฟนคลับนักแสดงช่อง สาม ยกทัพมาที่ลานมาลีนนท์ทาวเวอร์จนทะลักกันเลยทีเดียว แม่จะไม่ให้ล้นได้ยังไงคะ เพราะมีตัวแม่อย่างพี่ป๋อณัฐวุฒินำทีมดาราช่วงเช้าอาทิ อเล็กซ์เรนเดล อั๋นวิทยา เฟิร์สเอกพงษ์แมทพิรณี ไอซ์อามีนา นิชาณัฐนิชา โดยนักแสดงแต่ละคนก็ยิ้มกันแก้มบาน เมื่อเห็นแฟนๆมาให้กำลังใจ speed ไม่ตกเพราะใจสู้เซ็นกันจนมือเป็นระวิงเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่สุดพิเศษให้กับแฟนๆที่มารอตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
เราซ้อมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ มีการยกเวทมาเรียบร้อยแล้วก็ หัดแบบขมวดขมวดปมตรงปลายนิ้วมาว่ายังไงเนี่ยเราต้องเซ็นให้แฟนๆให้ครบทุกคนแล้วลายเซ็นต้องสวยที่สุด
มันก็ออกมาปีละครั้งแล้วปฏิทินของเราก็ถ่ายได้อย่างสวยด้วย คือมันเป็นเหมือนเป็นสิ่งที่เราควรเก็บไว้ทุกๆ ปีใครที่เป็นคอลเลกชันก็ก็เก็บไว้เยอะๆพอมาเห็นว่าทุกคนยังให้ความสนใจกับปฏิทินของเราก็ก็รู้สึกดีครับรู้สึกดี
ส่วนเซตที่ สอง ก็ทำให้แฟนๆ กรี๊ดกันคอแทบแตก เมื่อคู่ขวัญของวงการแบรี่ณเดชน์ยายาอุรัสยา มามอบความสุขให้แฟนๆ พร้อมกับคิมคิมเบอรี่ ที่วันนี้ขอฉายเดี่ยว และเจมส์มา ที่ซักซ้อมวอร์มมือมาเป็นอย่างดี สมกับการปิด finale อย่างสวยงาม ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นเจ้าของปฏิทินช่อง สาม ก็ยังซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น บี ทู เอส และ Lotus ทุกสาขาค่ะ
จะตื่นเต้นไหมครับ ได้กลับมาอีกแล้ว
ใช่ค่ะก็จริง ๆ เป็นแบบว่าช่วงเวลาของปีที่แบบว่าทุกคนแบบรอคอยเพื่อที่จะได้มาเซ็นปฏิทินที่สวยๆของช่องให้กับแฟนคลับทุกคนค่ะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ฮะถ้าหมดนะฮะ โทรบอกผมได้เลยครับผมนะฮะ
นี
เดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับผม
่ จริงจริงๆแล้วถ้าไม่ได้มาวันนี้จริง ๆ ถ้าเจอเราที่ตามงานอะไรอย่างงี้ก็ขอลายเซ็นได้นะคะ
ได้ครับใช่ครับ
ค่ะไม่ได้มา
พกติดตัวไปด้วยครับผมเผื่อได้เจอกันนะฮะ
รู้สึกดีใจทุกครั้งเลยค่ะ ที่ได้มาเซ็นแล้วก็ได้มาเจอแฟนคลับด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นด้วยค่ะ ก็เจอกันก่อนส่งท้ายปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่าแบบสนุกอะครับทุกครั้งที่มาเซ็นปฏิทินได้เจอดาราหลายๆท่านได้เจอพี่แมทได้เจอพี่ๆน้องๆใช่ไหมครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่า อากาศเย็นดี
ชอบที่แบบเออจะมาเจอมาถ่ายรูปกันมาคุยมาเซ็นปฏิทินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และใครที่ยังคงฟินต่อเนื่องให้รีบเปิดหน้าปฏิทินเดือนตุลาคมได้เลยค่ะ เพราะแค่เห็นท่าโพสสวยๆเท่ๆของพระนางทั้งห้านำโดยพระเอกหลุยส์สกอต ท็อปจรน เชอรี่เข็มอับสร ริต้าศรีริต้าและเพชรกฤษเลือดลมก็สูบฉีดพุ่งปรี๊ดแบบไม่บรรยะบรรยัง กับธีมเป็นผู้นำความล้ำหน้าล้ำสมัย คมชัดก้าวสู่ความเป็นทีวีดิจิตอลสำหรับเดือนนี้เหล่าซุปตาก็ฉีกยิ้มหวานมาในคอนเซปต์ Gravity ที่ดึงดูดจนอยากจะเข้าไปสิงอยู่ในปฏิทินโดยงานนี้หนุ่มเพชรกฤษก็ตื่นเต้นเป็นพิเศษ ที่ได้ขนาบข้างกับสองสาวสวย ในชุดชิคล้ำสมัย ให้แฟนๆได้เก็บเป็นคอลเลกชันที่ไม่ซ้ำกัน ทั้งปฏิทินแบบแขวนและแบบตั้งโต๊ะ รับรองได้ฟินตลอดทั้งเดือนตุลาคมไปเลยค่ะ
อยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาถ่ายแบบด้วยกันกับพี่ศรีริต้าครับแล้วก็พี่เชอรี่นะครับรู้สึกอบอุ่นมากรู้สึก happy มากไม่มีไม่มีอะไรมากแค่บอกว่า happy มาก
แล้วแล้วหลุยกับท็อปก็ถ่ายด้วยนะ
อันนี้ธรรมดาแล้วเจอกันบ่อยแล้ว
วันนี้เราก็ต้องใส่สูทกันด้วย
ใส่สูทครับ
ใส่ราตรีสวยมากเลยนะครับพี่เชอรี่สวยสวยตลอดเลยนะครับ
เรามีสองเวอร์ชันด้วยนะคะเหมือนทุกปีก็คือมีปฏิทินเล็กแบบตั้งโต๊ะแล้วก็ปฏิทินใหญ่ด้วยชุดก็เปลี่ยนโพสก็เปลี่ยน
ใช่
เราอยากจะบอกว่าเซตนี้สวยมากๆเลยแล้วก็สีสันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะดูจากสีสันของพวกเราแล้วก็ดูจากสีสัน background นะคะก็จะมีความเป็นกราฟฟิตี้นิดๆแล้วก็เหมือนมีความเป็น art art กราฟิกกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับดูดูเราได้นะครับในปฏิทินนะครับรับรองเลยนะครับว่าสีสันไม่แพ้ใครแน่นอนครับ
โอ้ยเก๋จังเลยเนาะมีแต่ข่าวของคนสวยๆหล่อๆนั้นเลยอ่ะโดยเฉพาะเบื้องหลังการถ่ายปฏิทินช่องสามของพี่เชอรี่กับใครอีกคนนึงอ่ะสวยสวย
นี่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 ตัวนี่ตัวเธอ
อะไร
ชมตัวเองก็เป็นเนาะ
<laughs> นิดนึงนะ ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะลิต้าขอฝากทั้งปฏิทินช่องสามนะคะแล้วก็ละครเรื่องทางเดินแห่งรักของเราด้วยค่ะ
ใช่ครับทุกวันจันทร์อังคารนะครับก็หลังสีสันบันเทิงแล้วก็ Flash News ซึ่งจะเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เป็นวันแรกนะครับส่วนนี้เนี่ยพวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อน
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ